คุณผู้ชมครับมาถึงข่าวคราวของเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็มีเรื่องราวของยักษ์ใหญ่อินเตอร์มิลานถูกเทคโอเวอร์ครอบครองกิจการในการถือหุ้นส่วนใหญ่ของยักษ์ใหญ่ค้าปลีกจากจีนนะครับอย่างกลุ่มซูหนิงคอมเมิร์ซกรุ๊ปครับวันนี้เรามีรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งการก้าวรุกคืบครั้งใหญ่เพื่อขยายตลาดจากจีนหรือเปล่าติดตามกันได้จากรายงานพิเศษครับ
หลังจากที่ซูหนิงคอมเมอร์สกรุ๊ปยักษ์ใหญ่การค้าปลีกจากจีน ตกลงจะเข้าซื้อหุ้นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสโมสรฟุตบอลชื่อดังอินเตอร์มิลานของอิตาลี เป็นเงิน สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโร นับเป็นการเข้าถือครองสโมสรยุโรปครั้งที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทยักษ์ใหญ่จากจีน โดยการเข้าซื้อหุ้นในครั้งนี้ ถือเป็นการเข้าถือหุ้นสโมสรฟุตบอลต่างประเทศมากที่สุดของบริษัทจากจีน ไล่มาจากเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว China Media Capital รัฐบาลจีน เข้าถือหุ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นมูลค่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ส่วนต้าเหลียนวันต้ามีหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแอตเลติโกมาดริดของสเปน เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา รัสทาผู้ผลิตโมเดลรถของจีน เข้าซื้อหุ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเอสปันยอนของสเปน และเมื่อเดือนที่แล้ว แอสตันวิลล่ายอมรับข้อเสนอมูลค่า แปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ จากนายโทนี่เซีย นักธุรกิจชาวจีน สำหรับซูหนิง ยืนยันข้อตกลงนี้ในการแถลงข่าวร่วมกับผู้บริหารของอินเตอร์มิลาน รวมถึงนายเอริกโทเฮีย ซึ่งเป็นเจ้าของข้างมาก และประธานสโมสรในปัจจุบัน โดยการแถลงข่าวมีขึ้นที่เมืองหนานหนิงของจีน กล่าวว่าการเข้าซื้ออินเตอร์มิลาน เป็นส่วนหนึ่งของการมีบทบาทของซูหนิง ในอุตสาหกรรมการกีฬา นี่เป็นส่วนสำคัญของซูหนิง ในพัฒนาการระหว่างประเทศ พร้อมรับปากจะอัดฉีดเงินเข้าอินเตอร์มิลาน นอกจากนั้นซูหนิงจะอัดฉีดกระแสเงินลงทุนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยให้สโมสรดึงดูดนักเตะฝีเท้าดีจากทั่วโลกได้มากขึ้นอีกด้วย โดยข้อตกลงของซูหนิงในการเข้าถือหุ้นข้างมากในอินเตอร์มิลาน ถือเป็นก้าวล่าสุดในแผนการสร้างอาณาจักรกีฬาโลก ไล่ตั้งแต่สโมสรฟุตบอล ไปจนถึงบริษัทแพร่ภาพทางออนไลน์ การเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นในช่วงที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เป็นแฟนบอลตัวยง และมีแผนนำเข้าทักษะ รวมถึงความชำนาญจากชาติต่างๆ มาแปลงโฉมจีนให้ผงาดขึ้นมาในวงการลูกหนังโลก ก่อนหน้านี้สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าซูหนิงจะซื้อหุ้น หกสิบแปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ในอินเตอร์มิลาน ส่วนนายโทเฮียจะลดการถือหุ้นลงเหลือเพียง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้านมักซิโม โมราติ อดีตประธานสโมสรอินเตอร์มิลาน จะขายหุ้นทั้งหมดที่มีอยู่ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม สโมสรอินเตอร์มิลานแถลงว่านายโทเฮียจะยังทำหน้าที่ประธาน และกลายเป็นผู้ถือหุ้นข้างน้อยคนเดียว ที่มีหุ้นข้างน้อยมากที่สุด ส่วนนายโมราติจะวางมือจากทีมไป ในกรณีของซูหนิงนั้นเป็นเจ้าของสโมสรเจียงซูซูหนิงมีมหาอำนาจแห่ง ซี เอส แอล League ของจีนซึ่งมีนักเตะระดับโลกค้าแข้งอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นโจอาเวสกองหน้าอเล็กเตเซล่ากองกลางตัวรุกและลามิเลสกองกลางห้องเครื่องซึ่งเป็นสามสตาร์จากบราซิลที่เคยค้าแข้งในยุโรปมาแล้วซึ่งทั้งสามคนที่คว้าตัวมาด้วยเม็ดเงินมหาศาล โดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าเผยข้อมูลว่าในรอบปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา Chinese Super League หรือลีกฟุตบอลสูงสุดของจีนใช้เงินในตลาดซื้อขายนักเตะไป หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์แม้จะยังห่างไกลจากพรีเมียร์ลีกลีกยอดนิยมอันดับหนึ่งของโลกที่ใช้เงินไปถึง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์แต่เมื่อเทียบอัตราการลงทุนแล้วถือว่าเป็นไปอย่างก้าวกระโดดถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ว่ากันว่าการทุ่มเงินซื้อผู้เล่นแนวหน้าของโลกไปร่วมทีมในครั้งนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของพิมพ์เขียวของสีจิ้นผิงที่ต้องการเห็นตลาดฟุตบอลในประเทศเติบโตจนมีเงินหมุนเวียนถึง แปดแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบห้า บรรดาสปอนเซอร์ซึ่งเป็นนายทุนหลักของทีมใหญ่ๆจึงพร้อมใจกันทุ่มงบเพื่อสนองนโยบายของภาครัฐ นอกจากนั้นสมาคมฟุตบอลจีนประกาศแผนยุทธศาสตร์ยังเตรียมผลักดันให้ขึ้นเป็นมหาอำนาจด้านกีฬาฟุตบอลของโลกภายในปี สองพันห้าสิบ โดยตั้งเป้าส่งเสริมให้ประชาชนจีนนิยมเล่นและชมการแข่งขันฟุตบอลให้มากขึ้นรวมทั้งจัดให้มีสนามและระบบการฝึกฝนนักเตะที่ดีและตั้งเป้าให้ทีมชาติจีนได้ครองตำแหน่งแชมป์ระดับโลกโดยเร็ว ซึ่งการครอบครองสโมสรในยุโรปของบริษัทจากจีนนั้นจะส่งผลโดยตรงต่อทั้งการตลาดที่จะมีการเพิ่มฐานแฟนบอลของทีมนั้นๆในแดนมังกรมากขึ้นรวมถึงเรื่องการพัฒนาวงการในฟุตบอลของจีนที่เราอาจจะได้เห็นผู้เล่นหน้าใหม่ของทีมต่างๆเป็นชาวจีนได้มากขึ้น สุดท้ายนี้ต้องมาดูกันต่อไปว่าในอนาคตจะมีบริษัทจีนรายใดที่สนใจเข้าไปเทคโอเวอร์สโมสรชั้นนำของโลกอีกหรือไม่รวมไปถึงการขยายตลาดดังกล่าวจะส่งผลให้วงการฟุตบอลของแดนมังกรพัฒนาไปได้มากน้อยเพียงใดและจะสามารถขึ้นเป็นมหาอำนาจของโลกตามแผนที่วางไว้ได้หรือไม่
เมื่อมังกรที่หลับไหลอย่างจีนนั้นได้ลืมตาตื่นขึ้นมานะครับก็ต้องดูว่าก้าวต่อไปของมหาอำนาจจากจีนนั้นจะมีก้าวต่อไปในการไปเทคโอเวอร์หรือว่าทำอะไรกับธุรกิจฟุตบอลของทั้งยุโรปแล้วก็ของทั่วโลกนะครับ